สบายดีทุกคน สองละหลานเพิ่นมาหาสอนฮวกเนาะพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นแว่หนอง ให้เพิ่นแว่สอนเบิ่งในหนองว่ามีหยังแหน่เนาะ เพราะว่าฝนตกใหม่ น้ำก็อยู่ได้เกือบหลายทิศแล้วเนาะ น่าสิมีฮวกมีหยัง แต่ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยปลาเนาะทุกคน เพราะว่ายังบ่มีไผมาขายลูกปลา แม่น้องหลิงก็เลยบ่ทันได้ปล่อย แต่ว่าให้เพิ่นลองสอนเบิ่งว่ามีหยัง พอได้กับข้าวแลง แล้วก็เก็บผักเก็บอันหมากหุ่งเพิ่น ถืกหยังในกระปุทางหลังน่ะ ถืกอยู่
หัวเขียดโม่ลอย
อิหยังขาวๆ นะ
ฮะ เขียดอันหัวเขียดน้อย
ฮวกแก้ว ฮวกอิหยังน่ะ
หัวแก้วอันแล้ว เขียดโม่ก็ใส่ เอ้า พอได้เมือหมก
นี่แม่นบ่นี่
หัวเขียดโม่
อีเลิศมีบ่ในเฮือน ในสวนก็มีนะ
อันมีจุ่มหนึ่งเอาไปปลูกเฮ้ย คือว่าหั่นแหละ พุ่นเด็ด พี้เด็ด
นี่ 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 ต้องใส่ขี้ เอาแล้วก็ใส่ขี้ อย่าไปจับมันคาว เฮาละบ่ได้ฮู้จักได้อันฮวก อันเขียดโม่ ฮวกกบ ฮวกอิหยังนี่ แล้ว
มาสอนเทื่อหนึ่งตั้งแต่มื้อฝนตกพู้นแล้ว อันสอนอัน นาเขาอันนั้นแหละ นาเขาตะกองเงียงนะ แต่มันหนาว แล้วมื้อนั้นน่ะถืกอยู่หน่อยนึง แล้วมื้อหมกกินแล้วว่า <coughs> มีแต่ไข่กับไข่ ไผกะดี
ไข่เขาเฮือนได้แม่นหมดเฮือน คันบ่หมดเฮือนละบ่แล้ว
จังหวะ แล้วก็บ่ได้มาจักเทื่อ แล้วว่ามื้อนี้นะไปนาลอยผูกงัวไว้ว่ะ เทื่อว่าพอได้กินแลงแม่ว่ะ
พอได้หมกเนาะ
จักสิกินอิหยัง โอ้ย เอ้ย
คันใดมีน้ำมันก็มีหมดหั้นแหละ ฝนตกแต่หัวปี
คันสิเว้าแล้วก็ คันมีใช้เขาก็เล็มเอาจนว่าเรียบร้อยแล้วแหละ เอาถอกลงลูก
นี่นะ นี่ นี่
เอาแม่แบม
พี่
วัดได้เฮ้ย <coughs> กินไปคันเลย
นี่แหละแซ่บ
มันกับเด็ก บ่ละย่านไปลอย
โอ้ย แฮงมาก ตัวใหญ่เด้เนาะ ฝนทางกระตกก็ได้ เดี๋ยวจับลูก ใส่กระต่าพู้น
มาแม่สิเอาใส่ลูก
ให้แม่เฒ่านี่ ให้แม่เฒ่าใส่
ออกมานานนะแม่ใหญ่คุมื้อไว้ลอย
แม่น คันมื้อใดไปนำแม่ก็บ่ได้มา สอนเบิ่งอีกเด้อ อืม มันเฮ็ดแอะแยะติเนาะไส้มันเนาะ
เออ
คันบ่ไส้ผัดขมขี้ บ่เป็นตากินเนาะฮวก เพราะว่าต้องได้ไส้
พอได้ พอได้หมก
บ่คือเขียดน้อยเดะเนาะ เขียดน้อยก็ยังได้ไส้
อืม เก็บมันลูกหลานเนี่ย
จักหน่อยก็ปลาซิว จักหน่อยก็มีปลาซิวดอก
อือ แม่นอยู่คันนั้นย้านแต่มันกานนะคัน
หาก็เห็น บ่
ย้านแต่ว่าฝนบ่มาลำหั้นนะย้านน้ำแห้งบ่
เราว่าเราเห็นลูกมันอยู่เดะ อีแม่ว่าแม่นบ่ลูกปลาซิว เห็นยุบยุบอยู่
บ่
แถวตะคองหั้น มือเปื้อนบ่ได้จั่งล้าง นั่นทางนั้น ทางนั้นอยากเป็นตาลุกทางนั้น เพิ่นก้น อ้ายก้น อั่น จักไผน้อเว้าในบ้านน่ะว่า
ปุ้งแม่ แม่หนึ่งดอกพึ่ง
อืม ในบ้านน่ะว่า อั่น เห็นเขามาขายลูกปลาหากจักไผ
บ่
ก็คือสิบ่ได้ทันได้มาติ มันยังหัวปีเนาะ
อือ
มันก็เดือนสี่
คันสิเว้ากับพันสิปล่อยก็ย้านน้ำแห้งเนาะ
เออ นะนี่ก็เริ่มบกแล้วนี่ ผัดปล่อยไปสักพักหนึ่งนี่
ไปเลย
โอ๊ย พอดีเขาซอดโลดแหล้วน้ำบก
แม่น
บ่ทันใหญ่ซ้ำ คันน้ำ อั่น เคิ่งหนองยังพอว่า
ป๊าหมากหุ่งหมากบักใหญ่หนึ่ง
<chuckles> ย้านแต่หนัก
โอ้ยขอบใจเด้อลอยเด้อ
คันหมาก
ขอบใจเด้อน้องแต้ม
โดย คันหมากน้อยนี่ย้านแต่มันยาก สอน
เอามาถอกน้องพี่ลูก
สอนเบิ่งดู สอนมาขึ้นแหลมบ่ มื้อนี้ สอนกับหลาน หลานก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว จักหน่อยหลิงหลิงนี่ก็ใหญ่ส่ำเอื้อยเดะนี่ ใหญ่ส่ำเอื้อยก็หาสอนได้ <chuckles> หากสิดู๋หรือบ่น่ะบ่รู้ <chuckles> ย้าน อั่น
ไม่ฮะ
ฮะ หยัง
ไอเดีย
แม่นหยัง
ไม่ทำวานไปกินเลย
มึงแน่หน้าแดงน่ะ เบิ่งคิงน่ะ น่ะ คิงร้อนหุ่มหุ่มเมือแล้วกินยาเด้อ เมือแล้วกินยาเด้อ คิงร้อนหุ่มหุ่ม แนวหัวน่ะ หัวบ่นี่ โดน บ่แม่น อั่น
พูดไปทั้งพูดยำกันลูก
ผม บ่แม่นหมอย อั่น หมอยมะเขือโพดบ่หลิง
ไปทั้งคุณแบน
ฮะ
ไม่พูด
ตะลุก <chuckles> อืม บ่ได้เอาไม้ไปสักไว้
เข้าไปห้องคนก่อน
เลิกได เพียงคอ เพียงอันน่ะผู้ใด เพียงเอิกผู้ใด
เออ
มันมาก้นสองเทื่อ
ที่แม่นถูกแล้ว ตกลงหันแล้วก็คือว่าเลย
เออ ไปเบิ่ง
ยัง
แม่ใหญ่กับหลาน สิได้บ่ สอนบาดนี้สิได้บ่
ยาวขึ้นลูก
ปลาบ่ทันมีเนาะ เพราะว่าแม่น้องหลิงดูดไปหว่างแล้วข้าวเนาะพี่น้อง บัดนี้ฝนตกหั้นก็มามีน้ำขังประมาณเดือน เกือบเดือน
ไปยัง
ก็เลยบ่ทันมีปลาซิวปลาหยังหลาย
ขี้ดินเหรอ
มีแต่ลูกฮวก ลูกอ๊อด แต่ลูกอ๊อด กบ เขียด
แม่กูเขียนหน่อย
เขียดน้อยเอาบ่กระปูนี่เลย
เอ้า เขียดทรายหั้นน่ะ คือบ่เอา
ฮะ
มันคือเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่ คือบ่เอา
ว่ามันไปไข่
เออ เขียดทรายแล้วหมกแซ่บ
ไม่เขาบอกปู
บ่เอาบ่
<laughs>
<laughs> บ่เอากระปูมันว่ะ
ปานเขาสิให้เพิ่น
แล้วบ่อยากจี้บ่
เขาสิให้เพิ่น
แล้วบ่อยากจี้บ่ ฮะ
บ่เอา เอาบ่งามมันน่ะ
เอาบ่
เอาบ่งามบ่เอา
เอา งามก็ยังบ่เอาอยู่
แต่เก่าคือมัก
เออ
เป็นหวัดแล้วบ่อยากบ่จัก
นี่เด้อลูก งามบักใหญ่นี่
เกีย
แมงข้าวสาร มีแมงข้าวสารบ่
ปูก็กิน นั่นเลยร้อยร้อยร้อยเอาไปแม่
นางบ่เอาจ้า นางใจดี นางบ่เอา นางบ่อยาก เป็นหวัด แมงข้าวสาร แมงข้าวสาร
อยู่ทางน้ำมงเขาคือสิบ่สอนเนาะอันคัน
จั่งว่า คือเขาก็สิสอนอยู่มั้ง มื้อน่ะก็เห็นในแพงไปสอน เห็นในคลิปแล้วนาเลานะ ป๊าดได้บักหลายหนึ่งเดะ
เออ เขาบ่สู่สอนคือทางเฮาเนาะ
เออ อั่น บ่น้ำเลาผัดมันเป็นน้ำในไร่นาไร่ใหญ่หั้นเดะ
เออ
มันอั่งว่าหั้นน่ะ มันก็บ่ทันบก ก็มีฮวกมีหยัง เห็นเลาสอนได้บักหลาย อีลอยอย่าไปเล่นเด้อลูก มันบ่แม่นแนวนะ ปลิงเด้อหั้นเด้อ ระวังปลิงเด้อ ยังบ่เห็นกุ้งเนาะ
มาเห็น
กุ้งยังบ่มา
ยังบ่ทันเข้ามา
กุ้งมันดู
อืม
บ่หนาวบ่ลอย หึ โอ้ย ขนาดเอื้อยนั่งอยู่นี่ยังหนาว ญ้อนสิลงน้ำเย็นเย็น
สู้ชนแต่ได้คันเอ้ย
ไคแหละหลานเจ้าน่ะ
มันบ่มีนี่แล้วอย่าเว้าหลายคัน
มันเป็นนำคน มันเป็นนำคน
คันบ่สู้บ่ซนก็
ให้มันเป็นคนบ่
เออ
เห็นตั้งแต่ยังน้อยน้อยพู้นลกการับจ้างเนาะ
อืม
เห็นแนวนี้ลกการับจ้างแม่น้องหลิงยังบ่สู้ทุกคน ทนอึดขนาด มันเป็นนำคนนี่ ซอมเบิ่งนี่สิเฮ็ดบ่ แล้ว
เฮ็ดอยู่ดอกแม่ใหญ่พาเฮ็ดเนาะลอย
มาเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ดอกตอนยังน้อยหั้น ใหญ่มาแล้วก็ขี้คร้าน อันนี้ยังว่าเฮ็ดสม่ำเสมอ
ก็ยังว่าอั่น คือคุมื้อนี่ก็มื้อนั้นก็ไปติดจักจั่นยังว่ามาแต่โรงเรียนแล้วก็ตาสิตาแลง
อืม ม่วนเดะเนาะคันมีหมู่
นายครูว่าอั่นอยากได้อั่นค่าใบอันนั้นเด้35,000นั่นเด้
อืม
ถามแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่ว่าบ่มีเงินแล้ว แล้วก็ไปแม่ใหญ่ไปติดจักจั่น
เขาซื้อร้อยเท่าใด
เขาให้ร้อยละ70ไปขายหีแหลม
เออ โอ้ เพื่อสิติดได้
อือ
ขนาดแต่หัวปี
แล้วก็ได้เงิน พอได้ให้หลานไปโรงอั่นค่าใบอันนั้นหั้นเด้
จ่าย ใบโรงเรียนบ่
เออใบอันสิสอบเสังหั้นเด้คัน
อืม จบชั้น
เออใบจบป .5 ป .5
อยู่ห้อง ป.หยังล่ะป. 5 เออ แม่นแหละ สิขึ้นห้อง ม. แล้วเดะ
เออ
ก็ต้องเสีย แล้วก็ค่านู่นนั่นนี่แหล้วบัดนี้ค่าถ่ายรูปค่าหยัง
เออ ก็บอกโอ๊ย
สิจบ
บ่มีเท่าใดแฮ่งกะเต็ก
สิจบ ป. 5 แล้วเนาะ เพราะว่าบ้านแม่น้องหลิงนี่มีแค่ ป. 5บ่มี ป. 6เนาะพี่น้อง
โอ๊ย
มี ป. 5แล้วก็ต่อขึ้นห้อง ม. บัดนี้ มัธยม ม.ต้น หลานเจ้าน่ะ ยังว่าบ่ซื้อ อันนี้ซื้อ บ่ได้รู้ว่ามีหรือบ่มี ข้อยอยากซื้อนี่ คันเจ้าบ่พาข้อยไปซื้อนี่ข้อยก็ย่างไปเอาเองอยู่ร้านค้านี่แฮ่งกะเต็กแล้วหวา
เออ มันอยู่ใกล้เนาะ
อือ ไปเขาก็เอาให้แหล้วเนาะ ของเคยไปจ่าย
เออ
ไปฮอดข้อยก็จับเอาจับเอาแล้วข้อยก็มา ลางเทื่อก็บ่ฮอดเรือนซ้ำ จักไปกินอยู่ไส
อือ
บัดไปหั้นแหล้วเขาจั่งได้ถามเอา หลานเจ้ายังว่าบ่มีแล้วก็บ่มีแล้วก็บ่ซื้อ นี่บ่ได้แล้ว
บ่มีแหละ
ถึงเจ้าสิติเจ้าก็ได้แต่ติซื่อซื่อ
แม่นยังบ่ทันอันนั้นดอกส่ำนี้นั่นคันเอ้ยอันนี้ยังเขาใหญ่แล้ว
อืม ใหญ่ก็เห็นแต่ยังน้อยยังว่ารู้จักความแต่ยังน้อย
อือ
อันนี้หือ
ไม่เหรอ
อันนี้นั่น พู้นแหละ ใหญ่เบิดน่ะ โอ้ มันสิขบมือลูก มันขบนิ้วมือได
หา ก็ยังว่าเรา จบป.5นี่เราออกเด้อ
คือบ่เรียน คือบ่ไปเรียน
บ่มีเงินมีคำนี่แหล้วคันเอ้ย
บ่ คือบ่ไปเรียนทางนาบ่อ
จักไผสิส่งให้เงินก็บ่มี
ได้เรียนเนาะยังน้อย
เออ อือ
บ่มี
บ่มีโอกาสได้เรียนแหล้ว
แม่น คือว่าแหละ ค่า
กับแม่ก็
รถเที่ยว น้ำมันอิหยังอีก กินอยู่ เครื่องนุ่งห่ม
คือคุมื้อนี่การ
หนังสือ ซื้อปึ้ม
คือคุมื้อนี่การหมู่กว่า คลิปละลิตรแม่น
อืมมันน้ำมันแพง
อัน
น้ำมันขึ้น
ใช้น้ำมันให้เขาพอได้ให้ขี่ไปนำเขายามมื้อ <coughs> ยามมื้อเช้ายามเพลแล้วก็ย่างมา
อืม
อือ
แม่น ยังน้อยน่าสิมีโอกาสได้เรียนเนาะ ตอนเราเข้าก็คือกันนะอยากเรียนอยากเรียนหั้กพ่อแม่บ่ได้ส่งพ่อแม่ก็บ่มี
อือ บ่มีแหล้วคือแนวนี้แหละแม่ใหญ่ก็จักสิเอามาแต่ไส
อยากเรียนก็บ่ได้เรียน
อือ เสียใจอยู่หั้นแหละเสียใจอยากอั่น หลาน เบิดอนาคตก็คือว่าหั้นแหล้ว
อืม
เราบ่มีเนาะ
ไปกรุงเทพอายุยังน้อย ไปกรุงเทพหาเงิน
คือว่านี่แหล้ว
ไปแล้ว คันบ่ไปกรุงเทพก็จักสิไปหาอยู่ไส
อือ
ลิงแน่นั่นๆๆเปื้อนนั่นนั่นๆ
ล้างมือไปลอย
ไปเร็ว
ล้างมือไปลูก ล้างมือเด้
ยาวแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิป ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์คือเก่าเนาะพี่น้อง ไปแล้วสบายดี